สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวเด่นประเด็นร้อนในวันนี้นะครับใครที่ไม่อยากพลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับรวมไปถึงรับทัศนะนะครับทุกวันแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นข่าวของต้องบอกว่าหนึ่งนักชกที่มีคิวกำลังจะมีคิวขึ้นป้องกันแชมป์แล้วหลังจากที่โชว์ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับนั่นก็คือแน่เจ้าเพชรฤทธิ์นะครับ พ.หอมกลิ่นหรือว่านกเขากม11นะครับที่เพิ่งจะชนะไอ้เจ้าโฟวินนะครับสิทธิเจริญทรัพย์มาได้หรือว่ามรัตนบัณฑิตนะครับแบบต้องบอกว่าสวยสดงดงามเลยที่สวนสยามนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็เอาจริงๆนะครับจริงๆเนี่ยคู่เนี่ยคงเดากันไม่ยากนะครับในสายในศึกเนี่ยนะครับมันจะเป็นใครไปไม่ได้แล้วนะครับนอกเหนือจากในรายของเจ้าสิงห์ดำยุทธสุราชหรือว่าฮีมทางด่วนนะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงเนี่ยผมต้องย้อนไปตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะไฟที่เพชรฤทธิ์จะขึ้นเลยนะครับสิงห์ดำเนี่ยไปโชว์ฟอร์มดีนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาไปเอาชนะมาได้ที่อุบลนะครับงานของแม่สาย Happy Birthday แม่สายของหนึ่งชัยวัฒน์เขานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับหลายๆคนก็โอ้โหเชียร์กันอยากให้ชิงแชมป์แล้วนู่นนี่นั่นนะครับทางพี่ยุสุราชเนี่ยนะครับก็มีออกมาโพสต์เหมือนตัดพ้อแหละผมว่ายังไม่ถึงยังไม่พร้อมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เพชรฤทธิ์ชนะแล้วนะครับในมุมของโปรโมเตอร์นะครับของทางเสี่ยเดียเกียรติเพชรเนี่ยนะครับพี่เดียเกียรติเพชรเนี่ยนะครับเขาออกมาบอกว่าไม่มีคู่ไหนที่ไม่เหมาะสมไปกว่าการเจอกันของสองคนนี้แล้วนะครับซึ่งพี่เดียบอกว่าแล้วแต่นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีกระแสอะไรก็ว่ากันไปแหละนะครับจะน้อยอกน้อยใจหรือว่าอะไรจะสื่ออะไรกันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ในมุมของโปรโมเตอร์เนี่ยเขามองว่าคู่นี้เหมาะสมมากๆนะครับใครจะไม่ถึงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่มุมมองของโปรโมเตอร์เขามองว่าถึงแล้วถูกที่ถูกเวลาที่สุดแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะวางคิวนะครับให้ทางด้านเจ้าเพชรฤทธิ์เนี่ยขึ้นป้องกันแชมป์ด้วยนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีก็แสดงว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นการเจอกันโดยมีเข็มขัดแชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีในรุ่น 112 ปอนด์เป็นเดิมพันนั่นเองนะครับก็ต้องมาดูกันว่าการเจอกันในภาคนี้เนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยจะลงเอยอย่างไรแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือว่าแชมป์จะไปอยู่ที่ใหม่อันนี้ต้องติดตามนะครับถือว่าน่าดูมากๆอีกหนึ่งคู่เลยนะครับช่วงท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามมากๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ